ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็คือปีที่ผ่านมาเนี่ย หกหมื่นห้าพัน ล้านบาทเศษนะครับ เราก็เราก็ตั้งเป้านะครับว่า ในปีนี้เนี่ย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเราจะเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดนเนี่ยระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยให้ได้ให้ได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆเป้าที่ตั้งไว้เดิมแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า เราดูปัจจัยต่างๆแล้วปัจจัยเป็นบวกเป็นส่วนใหญ่คาดกันว่าเราน่าจะเพิ่มได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนจังหวัดสุรินทร์ของเราครับที่เราค้ากับกัมพูชานะครับจริงๆแล้วมูลค่าการค้าระหว่างเรากับกัมพูชาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ถึงถึง หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับต่อปีเนี่ยแต่ว่าเนื่องจากปีที่แล้วเรามีปัญหา ความไม่สงบตามแนวชายแดนนะครับทำให้มูลค่าการค้าลดลงนะครับเหลือ สามร้อย ประมาณ หกร้อยสี่สิบ ล้านนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นการส่งออกนะครับปีนี้เนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะเข้าไปแตะใกล้ๆ เก้าร้อย ล้านนะครับเพราะว่าสถานการณ์สถานการณ์ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็มีคู่แข่งสำคัญนะครับก็คือช่องสงับ นะครับ เรามาดูโอกาสและความท้าทายในการค้าการลงทุนในกัมพูชานะครับในส่วนของโอกาสเนี่ยนะครับมาดูการค้านะครับ กัมพูชาเนี่ยก็ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคภายในประเทศของเขานะสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกยาสระผมพวกนี้เขาผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการบริโภคของคนในประเทศ เขาต้องนำเข้าจากต่างประเทศก็เหมือนกับประเทศเราเมื่อประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วครับที่ที่จะต้องนำเข้าสินค้าพวกนี้จากต่างประเทศเราสินค้าส่วนใหญ่ที่เขานำเข้าขนาดนี้ประเภทนี้นะครับก็คือนำเข้าจากประเทศไทยนะครับ อันที่สองครับกำลังซื้อของกัมพูชาเนี่ยเขาเพิ่มขึ้นเนื่องจากฐานะทางเศรษฐกิจของเขาดีขึ้นนะครับ เขามีมีเสถียรภาพทางด้านการเมืองก็คือรัฐบาลของเขาไม่เปลี่ยนบ่อย นะครับการความต่อเนื่องของรัฐบาลของเขาเนี่ยทำให้นโยบายในการพัฒนาประเทศของเขาต่อเนื่องนะครับแล้วก็หลายๆประเทศเข้าไปช่วยเหลือเขาในฐานะที่เป็นประเทศ แอล ดี ซี ก็คือประเทศที่พัฒนาน้อยนะครับ ทำให้กัมพูชาเนี่ยเขามีฐานะทางเศรษฐกิจดีขึ้นคนในประเทศเขามีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นก็จะเป็นโอกาสทางการค้าของเรานะครับ เราได้เปรียบเรื่องโลจิสติกถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นในอาเซียนด้วยกันนะครับเนื่องจาก จริงๆเรากับเวียดนามเราพอๆกันนะครับก็คือเราติดกับกับกัมพูชาระยะทางยาวมากเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่อีสานตอนล่างจนถึงด้านตะวันออกของเรานะครับแล้วก็ จังหวัดต่างๆที่อยู่ติดชายแดนของเราเป็นจังหวัดหลักๆด้วยนะครับเราส่งสินค้าเข้าไปเนี่ยเราสามารถที่จะกระจายไปยังจังหวัดต่างๆในในกัมพูชาได้นะครับปัจจุบันในกัมพูชามีประชากรอยู่ สิบสี่จุดเจ็ด ล้านคนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราหวังที่จะให้กัมพูชาเนี่ยเป็นฐานในการกระจายไปยังเวียดนามไปยังจังหวัดภาคประเทศอื่นด้วยนะครับ อันที่สี่ก็คือประชาชนกัมพูชานิยมสินค้าไทยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาคิดว่า ถ้าเขาได้บริโภคสินค้าไทยเนี่ยถือว่าถือว่าเป็นคนที่ ชนชั้นที่มีมีกำลังซื้อนะครับเนื่องจากเขาได้รับอิทธิพล ในเรื่องของการโฆษณานะครับเขากัมพูชาเนี่ยเขาสามารถรับสื่อของเราได้นะครับเขาก็รู้จักสินค้าไทยแล้วก็สินค้าไทยก็มีคุณภาพจริงๆโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นคู่แข่งก็คือจีนกับ กับเวียดนามเนี่ยคุณภาพก็ด้อยกว่าเรานะครับแต่ว่าในส่วนนี้เรากำลังมีคู่แข่งสำคัญก็คือไต้หวันมาเลเซียและก็สิงคโปร์ซึ่งมีคุณภาพของสินค้าเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าเรานะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือข้อจำกัดด้านการนำเข้าสินค้าของกัมพูชายังมีน้อยเนื่องจากเขายังเป็นประเทศที่ที่พัฒนาน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่จะนำสินค้าเข้าไปในประเทศเขาเนี่ยน้อย นะครับไม่เหมือนกับประเทศที่เจริญแล้วซึ่งก็จะมีเงื่อนไขค่อนข้างมากโดยเฉพาะเงื่อนไขเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของการใช้แรงงาน นะครับซึ่งกัมพูชานี่ก็ยังไม่มีในส่วนนี้ก็ยังเป็นโอกาสของเราอยู่นะครับในส่วนของการลงทุนครับ ทรัพยากรธรรมชาติของกัมพูชายังอุดมสมบูรณ์นะครับก็ยังมีพื้นที่ก็ยังมีทรัพยากรโดยเฉพาะเรื่องของแร่เนี่ยยังมีอยู่พอสมควรที่ที่เราสามารถที่จะไปร่วมกับกัมพูชาในลงทุนในส่วนนี้ได้อยู่นะครับ ค่าจ้างแรงงานเขาก็ยังต่ำกว่าเรานะครับแล้วก็เข้าไปลงทุนในกัมพูชาเนี่ย เราก็ส่งสินค้าไปขายอีก ยี่สิบ ประเทศที่อยู่นอกกลุ่มอาเซียนเนี่ยนะครับยังได้สิทธิพิเศษเรื่อง จี เอส พี และ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็น ด้วยนะครับ เอ็ม เอฟ เอ็น ก็คือประเทศที่เขาเรียกว่าเป็นประเทศที่สมควรได้รับความอนุเคราะห์ยิ่งนะครับซึ่งจะมีประเทศพวกนี้ครับประเทศที่ยากจนนะครับ โครงสร้างพื้นฐานของกัมพูชายังไม่เพียงพอตรงนี้เป็นทั้งโอกาสและอุปสรรคนะครับมันจะเป็นจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นอุปสรรคด้วยนะครับก็คือเวลาเราจะไปลงทุนเนี่ยตัว infrastructure เขายังไม่พร้อมเนี่ยมันก็จะเป็นอุปสรรคบ้างนะครับแต่ว่ามันก็เป็นโอกาสสำหรับถ้าเราจะไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับก็จะเป็นโอกาสนะครับ กัมพูชาเราพูดถึงเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษ ชายแดนของไทยเนี่ยเราพูดกันมานานเป็นสิบปีเกือบยี่สิบปี แต่กัมพูชาเนี่ยเขาพูดแล้วก็ทำเลย ปัจจุบันกัมพูชามีเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมาก นะครับในเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยก็จะจูงใจให้นักลงทุนไปลงทุนนะครับเพราะว่าเขาก็จะให้สิทธิพิเศษทั้งเรื่องของที่ดินเรื่องของภาษี เรื่องของการใช้แรงงานนะครับก็จะมีมากมายนะครับใกล้บ้านเราที่แถวๆสระแก้วก็มีนะครับ เรามาดู ความท้าทายหรืออุปสรรคนั่นเองนะครับว่า ความท้าทายถ้าเราจะไปทำการค้าการลงทุนกับกัมพูชามีอะไรบ้างนะครับในส่วนของการค้าเนี่ยกัมพูชาเนี่ย กฎระเบียบเปลี่ยนแปลงบ่อย แล้วก็ถึงแม้จะมีกฎ ระเบียบในการปฏิบัติก็มีเหมือนกัน แต่ละด่านแต่ละจังหวัดเนี่ยไม่แน่นอนนะเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติของเขาเนี่ยก็ก็ไม่ค่อยแน่นอนซึ่งมันทำให้เราค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคพอสมควรกับทำการค้ากับกัมพูชานะครับ ค่าใช้จ่ายที่ไม่ใช่ภาษีโดยตรง นะครับ ก็จะมีอยู่มากนะครับในการค้ากัมพูชามันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องเสีย ไม่ว่าจะเป็นค่าด่านพิเศษอะไรของเขาอะนะและจะต้องเสียให้กับบุคคลบางกลุ่ม เพื่ออำนวยความสะดวกในการค้าเนี่ยเราก็ต้องเสียด้วยนะครับการค้าขายไม่มีสัญญาเป็นสากลนะครับซึ่งเรื่องนี้ วันนี้มีผู้ประกอบการ ผู้เข้าร่วมประชุมที่ได้ทำการค้ากับกัมพูชานะครับร่วมประชุมด้วยคงจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับว่าในการค้ากับกัมพูชาปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีสัญญาซื้อขายอย่างเป็นสากลระหว่างกันนะครับ ซึ่งถ้ามีปัญหาแล้วเนี่ยเวลาฟ้องร้องกันค่อนข้างยากนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือการลอกเลียนแบบสินค้าของเรานะครับก็คือสินค้าที่มีคุณภาพของเราเนี่ยเมื่อเข้าไปในกัมพูชาและเป็นที่ต้องการของชาวกัมพูชาเนี่ยมักจะถูกลอกเลียนแบบ นะครับแล้วก็ สินค้าลอกเลียนแบบเนี่ยก็จะขายราคา หวันทั้งมาเลเซีย จีน เวียดนามเนี่ยเขาเขาส่งสินค้าคล้ายๆกับเราเข้าไปแข่งเพราะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราไม่รีบปรับตัวโดยเฉพาะปรับตัวเชิงรุกนะครับเราก็จะเสียตลาดส่วนนี้ไปนะครับ ในส่วนของการลงทุนครับต้นทุนแฝงในกัมพูชาจะมีเยอะนะครับ ต้นทุนแฝงที่เราคาดไม่ถึงเมื่อเราไปการลงทุนในกัมพูชาเนี่ยจะมีค่อนข้างมากนะครับอันที่สองก็คือสาธารณูปโภคของเขาไม่เพียงพอก็จะมีปัญหาอุปสรรคพอสมควรในการไปลงทุนกัมพูชา อันที่สามครับการปฏิบัติเยี่ยงคนในชาติของกัมพูชาเนี่ยก็จะมีน้อยเนื่องจากเขาเป็นประเทศที่พัฒนาน้อยนะครับ ซึ่งซึ่งต้องเป็นข้อควรระวังสำหรับนักลงทุนของของไทยที่จะโดยเฉพาะจริงๆนะทุกประเทศนะครับที่ไปลงทุนกัมพูชาเนี่ยถ้าเราไปปฏิบัติผิดกฎหมายในประเทศเขานะครับ เรามักจะไม่ได้รับการปฏิบัติ ตามกฎหมายสากล แล้วที่สำคัญก็คือถ้าเราไปมีไปมีปัญหากับคนในชาติของเขาเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับการปฏิบัติเยี่ยงคนในชาติของเขานะครับอันนี้คือคือปัญหาอุปสรรคนะครับ สินค้าที่เรามีโอกาสในตลาดกัมพูชาครับอาหารและเครื่องดื่มยังมีโอกาสครับ วัสดุก่อสร้างนะครับนี่คุณ สุกิจคุณแสวงกำลังค้าขายกับกัมพูชาอยู่วัสดุก่อสร้างก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับอยู่ที่ว่าเราเราจะต้องต่อสู้กับคู่แข่ง
Raise our flag high, sky high, embrace the pride in our heart. ASEAN, we are born as one, looking outward to the world. For peace our goal from the very start, and for prosperity to us. We dare to dream, we dare to share together for ASEAN. We dare to dream, we dare to share for the way of ASEAN.